สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ในช่อง PKG นะครับผม แล้วก็วันนี้ ผมก็ได้ มาเล่นเกม GTA roleplay ออนไลน์นะครับผม ความจริงผมก็เล่นไปนานแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งจะได้มาอัดนะครับ เพราะว่า ผมเพิ่งจะได้คอมที่มันสามารถ อัดและเล่น GTA ไปด้วยได้นะครับ แล้วก็ วันนี้ผมต้อง มาเล่นเป็น roleplay เอ๋อนะครับ เพราะว่า ผมได้ทำการขุดเหรียญจนเพลินแล้วผมหลับไปนะครับ แล้วผมก็ ตายเพราะว่าอดอาหารนะครับ เหมือนอาหารมันหมดครับ แล้วผมก็ตาย แล้วก็เอ๋อไปเลยครับ เพราะผม หลับและไม่ได้เรียกหมอมา ผมก็เลยต้องเล่นเป็นโลเอ๋อนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปดูกันได้เลยครับผม ผมต้องใส่หน้ากากนี้ก่อน คนจะได้จำไม่ได้ เออให้ดูท่าดิ ก็ผมจะขออธิบายโลเอ๋อคร่าวๆนะครับ โลเอ๋อก็คือ เราจะต้องทำเหมือน เป็นเด็กเอ๋อแล้วก็เหมือนจำอะไรไม่ได้นะครับจำชื่อจำตัวเองไม่ได้ต้องให้เพื่อนหรือ เพื่อนมามาคอยมาคอยบอกว่าเราชื่ออะไรนะครับ แล้วเราแล้วก็เราทำอะไรนะครับ แล้วก็ ส่วนวิธีทำอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไปหาถามคนอื่นไปให้เขา บอกวิธีในการทำนะ แต่ว่าเราทำงานงานหลักกับงานที่เรา เป็นอยู่ไม่ได้นะครับ ในเวลาหนึ่งอ่าหนึ่งวันนะครับ เป็นเวลาหนึ่งวันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอเข้าข้างหลังหน่อยได้ไหมครับพี่ชาย
เอาเลยครับเอาเลย
โอ้ยถอดกางเกงแล้วด้วย <laughs> พี่ชายถอดกางเกงแล้วเหรอ
ครับ
สวัสดีกวินน้อย
สวัสดีครับ พี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมกวินสองครับผมกวินสามผมกวินสาม
<laughs> โอเคครับ
ใช่ไหม
ใครอ่ะ
มาลอง
ใช่อะไรเหรอพี่ชาย
กวินน้อยมานี่มา
อ๋อยังยัง
รู้รู้จักผมได้ไงเหรอ
ถามกวินสองมา
อ๋อกินสองคือใครอ่ะ
ไอ้น้ำโชค
อ๋อ
ใช่เหรอ
เออกูเออ
<laughs> อย่าเรียกผมว่าเพื่อนเราคือเพื่อนกัน
อ่ะอย่าเรียกผมว่าเพื่อนเราคือเพื่อนกันยังไงเหรอครับ
เราอย่าเรียกผมว่าพี่
<laughs>
เลื่อล่ะเลื่อล่ะ
กูจะรั่ว
ไอ้ยเริ่มจำคำนี้ได้แล้วดิ
มันขึ้นมาในหัวครับ อยู่ดีๆมันก็พุ่งขึ้นมาเลย
คำนี้เราคุยกันตลอด
วิผมว่าแล้ว ผมอยู่กับคุณแล้วมันจะรั่วจริงๆเลย
มันจะรั่ว
อ้าว
สายเรือบันเทิง
<laughs>
เราคุยกูมึงกันได้นะพีเคปกติเราก็คุยกูมึงกันตลอด
ได้เลยครับ โอเคครับผมจะกูมึงกับกับมึงครับ
พีเค <laughs> ไอเด็กเหี้ย
เออด่าด่าผมทำไมครับเนี่ยผมเก่งๆอยู่นะ
เฮ้ยผมขอโทษผมขอโทษผมหมายถึงเด็กข้างถนนเมื่อกี้
อ๋อโอเคครับ
เขาชูนิ้วกลางใส่ผมข้างถนนเมื่อกี้ผมเลยด่าไปว่าไอเด็กเหี้ย
เฮ้ย ใครอ่ะอย่าให้ผมเจอนะจะมาทำเพื่อนผมแบบนี้นะ
เออ ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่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 
จะรู้อ่ะ
<laughs> กูจะรู้อ่ะ
<laughs>
โอ้
เดี๋ยวนอกเรื่องว่ามึงไปโดนอะไรมาเนี่ยมึงเออเนี่ย
ย กูขุดเหรียญ <laughs> แล้วกูหลับ
โอ้โหเหี้ยเออ
อาหาร อาหารหมด
เออเลย
อาหารหมดนอนเออเลย
เออเลยแล้วนะเหี้ยมึงโคตรโง่เอาอีกแล้ว
เพื่อล็อกรถเหรอ
นี่ไงเนี่ยคนถามหามึงเนี่ยคนเนี้ย
โอ้โหมึงเอาไปเลยเฮียกูไม่เกลียดคุยไปไปทำงานแล้ว
แฟนของเขาคะ
มึงคุยกับมันดิ
ฉี่
มึงอยากเอ่ยอีกรอบไหมพี่เก
เฮ้ยมันไม่อยู่มันไม่อยู่มันโอซีแป๊บนึง ไอ้เหี้ยกูจะว่าอันนี้ก็ตัวเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค
กูกูคิดว่าไอ้เวเฮีย มึงอยากเอ่ยอีกรอบไหม
นี่น้องมึงนะเว้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เข้าไปทักเลยสัส
มันเลยไหมมึงเธอปลดล็อกรถเธอเธอปลดล็อกรถ
ไอ้ เอ้ยเอ้ยอยู่กับกูก่อน
เธอ
เธออยู่กับแฟงก่อน
กดแล้วเธอกดแล้ว
เธออยู่กับแฟงก่อนได้เปล่า
เธอ
รอจนกว่ามันจะมาแป๊บนึง โอ้ยคุณรับไม่ได้
ผมมาแล้ว
พี่
มันมา
ครับ
มันมาแล้ว
แล้
ผมมาแล้ว
ว
มันมาแล้ว
ครับ สวัสดีครับ
ขึ้น ขึ้นไปกับคนนี้เลยขึ้นไปกับคนนี้เลย
สวัสดีครับพี่เก
อ่ะ
พีเค
เอ่อรู้จักชื่อผมได้ไงครับเนี่ย
อ่าเป็นเพื่อนกันครับเลยรู้จัก
อ๋อโอเคครับ
อันนี้คือนำโชครู้เปล่า
ครับ
อ๋อ
นำโชคนี้
เธอปลดล็อกรถเธอปลดล็อกรถ
นำโชคนี้เป็นคนสนิทกับ เรโน่
อ๋อ
อดีตหัวหน้าคุณเลยเนี่ย
อืม
เฮ้ยผมจำไม่ได้เลยครับขอโทษนะครับหัวหน้า
เออ อดีตหัวหน้าคุณเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs>
คุณจำไม่ได้ที่คุณแย่มากเลยล่ะ
เออ คือคือเหตุการณ์ของมันก็คือแบบ
คุณเหรียญแล้วหลับ
สะท้อนใจก็ว่ากันคือขุดขุดบิตคอยหิวอาหารตาย
อืมนั่นแหละกูแบบกูเครียดเลยอ่ะ
คือแบบ
กูรั่วเลยไอ้เหี้ยแล้วเที่ยงคืนอ่ะ
เมื่อคืนกูจะกู กูจะทุบแม่งคาโรงพยาบาลเนี่ย มึงมาได้เออ
โอ้ย โอ้ทำไมพี่นำโชคด่าผมแรงจังเลยครับ
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูจะรั่ว
น้องพีเคเสียใจนะ
เอ้ยไอ้เหี้ยอย่าเป็นน้องพีเคเลยเรียกกูเองว่าพีเคเถอะ
<laughs> โอ้กูไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ย
<laughs> มึงรู้ไหมกูเอาแพนกวินมาจากไหน
เอามาจากไหน
ลุงแซมเป็นคนบอกกูว่ากูชื่อแพนกวิน
อ๋อมึงเลยชื่อว่ากินน้อยอะนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วบอกกูมีแฟนผู้ชายด้วยนะไอ้สัส
ไอ้เหี้ย <laughs> กูจะรั่วไอ้เหี้ย
<laughs> กูทำตัวไม่ถูกเลย
ไอ้เหี้ยดูมันปั่นเมื่อกี้ลุงแซมโคตรปั่นเลย
ก็เอาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนสิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ ก็ของเมื่อวานผม เอ๋อไปตอนประมาณตอนตีสองนะครับ แต่ว่าคุยกับนายกเขาบอกว่าลดเวลาให้ถึงเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเที่ยงคืนแล้วนะครับ ผมก็เลิกเป็นเอ๋อแล้วครับผม เย้ ก็สำหรับการที่คลิปที่ผมจะพามาดูว่าผมเป็นเอ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ขอขอโทษนะครับที่หายไปนานนะครับ พอดีผมข้อมูลผมมันเพิ่งได้ใหม่มานะครับ แล้วก็มันเพิ่งจะอัดได้แบบมีคุณภาพดีๆ ที่จะจะกล้าเอามาลงนะครับ ก็ขออภัยในการที่ให้มารอนานนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ